สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนร่วมจิตวิเทศศึกษาทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครู rung bunkav นะครับ ก็จะมาสอนในรายวิชาทัศนศิลป์ครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์ เรามาเริ่มเรียนกันเลย การจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ หมายถึงนะครับ หลักการจัดผลงานทัศนศิลป์ด้วยการนำเอาส่วนประกอบของทัศนธาตุต่างๆเนี่ยนะครับ มาใช้ใน นะครับการจัดหรือการ นะครับสร้างผลงานทัศนศิลป์นะครับ ทัศนธาตุต่างๆก็ได้แก่นะครับ พวกจุด พวกเส้น สีนะครับ รูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ แสงเงาพื้นผิวอะไรต่างๆเนี่ยนำมาประกอบเป็นผลงานของศิลปะนั่นเองนะครับ ผลงานอย่างเช่น ผลงานจิตรกรรม งานปั้น งานภาพพิมพ์นะครับ เรียกว่านะครับเป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์ การจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ นักเรียนก็จะมีอยู่ 5 องค์ประกอบด้วยกัน คือ 1. การจัด องค์ประกอบศิลป์แบบเอกภาพนะครับ 2. ความสมดุล 3. จุดเด่น 4. ความกลมกลืน 5. ความขัดแย้งนะครับ มีอยู่ 5 องค์ประกอบนะครับ เอกภาพ ความสมดุล นะครับ จุดเด่น ความกลมกลืนนะครับ แล้วก็ความขัดแย้ง เรามาดูองค์ประกอบที่ 1 คือ องค์ประกอบแบบเอกภาพก็คือนะครับ ความหมายก็คือการจัดทัศนศิลป์ทัศนธาตุนะครับของศิลปะให้มีความประสานกลมกลืน มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ไม่กระจัดกระจาย แสดงให้เห็นถึงความพอดีของและไอ้ของงามนะครับ ความงามของภาพ ก็อย่างเช่นรูปภาพที่เขายกตัวอย่างมานะครับ เป็นการจัดนะครับองค์ประกอบเอกภาพนะครับ โดยรูปภาพอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนไม่กระจัดกระจายไป ที่ไหนที่หนึ่งนะครับ มีการแบ่ง ออกนะครับ มีการรวมนะครับ กลุ่มก้อนที่สวยงาม มีการมีเงา มีแสงอะไรนะครับ มีน้ำหนัก ที่สวยงาม ต่อไป เป็นนะครับองค์ประกอบที่2คือความสมดุลนั่นเองนะครับความสมดุลก็หมายถึงการนำทัศนธาตุนะครับทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบให้มีความผสมประสานกลมกลืนนะครับ ให้มีความพอดีมีสัดส่วนต่างๆนะครับในผลงานของทัศนศิลป์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับความสมดุลก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่1ก็คือความสมดุลแบบ2ข้างเท่ากันนะครับก็คือการจัดองค์ประกอบของงานศิลป์ของเราเนี่ยนะครับทั้งสองข้างให้มีขนาดสัดส่วนน้ำหนักเท่ากันนะครับไม่เอ็นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับก็ดูอย่างรูปภาพตัวอย่างนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับมีการจัดองค์ประกอบที่เท่ากันแบ่งสัดส่วนเท่ากันทั้งสองฝั่ง และแบบที่2นะครับหรือประเภทที่2คือความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันนะครับก็คือการจัดองค์ประกอบทั้งสองข้างมีนะครับ แกนนะครับหรือว่ารูปร่างของงานทัศนศิลป์เนี่ยแตกต่างกันนะครับไม่เท่ากันนะครับมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่นะครับ ทั้งสองข้างเนี่ยมีความสมดุลกันนะครับทำให้นะครับ ในความรู้สึกเนี่ยมันเท่ากันนะครับมีความสมดุลกลมกลืนกันนะครับก็เป็นความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน ต่อไปประเภทที่3คือ นะครับการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ โดยเน้นจุดเด่นนะครับจุดเด่นก็หมายถึงส่วนสำคัญที่ปรากฏชัดเจนโดยเด่นที่สุดในผลงานนะครับจุดเด่นเกิดจากการเน้นที่ดีนะครับตำแหน่งนะครับตำแหน่งการวางนะครับอาจจะเป็นการวางในระยะกลางให้เราดูภาพ เด่นขึ้นหรือการเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มีความลักษณะที่ เข้มกว่ารูปภาพหรืองานทัศนศิลป์ที่อยู่รอบข้างนะครับเป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์ด้วยจุดเด่นนะครับอย่างเช่นรูปที่เขาให้มารูปนกนะครับรูปนกก็จะมีลักษณะที่เด่นมีสีที่ เข้มชัดเจนนะครับให้เรา รู้ว่าเขาเน้นไปที่ตัวนกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเน้นนะครับอันนี้ก็จะเน้นน้ำหนักของแสงเงานะครับ ต่อไป องค์ประกอบที่4นะครับก็คือความกลมกลืนความกลมกลืนก็หมายถึงการนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบนะครับศิลป์ให้มีความสัมพันธ์ นะครับมีความกลมกลืนกันสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเข้ากันได้อย่างดีไม่ขัดแย้งกันก็คือการนำทัศนธาตุต่างๆนะครับหรือการนำองค์ประกอบของศิลป์ต่างๆนะครับมาจัดในผลงานที่เรานะครับสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยนะครับให้นะครับ ให้มีความกลมกลืนกันนะครับไม่มีการเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่ให้มีน้ำหนักตรงไหนเข้มนะครับหรือว่าเด่น หรือว่าด้อยไปกว่ากันนะครับให้มีความกลมกลืนกันนะครับเป็นพื้นเดียวกันนะครับเป็นผลงานนะครับรูปร่างลักษณะเดียวกันให้มันดูกลืนตานะครับอย่างรูปภาพที่เขา นะครับให้ ตัวอย่างหรือครูยกตัวอย่างให้นะครับก็เป็นความกลมกลืนด้วยเส้นนะครับมีความคดโค้ง หลากหลายเส้นนะครับมารวมกันดูแล้วกลมกลืนตา อันนี้ก็เป็นความกลมกลืนด้วยขนาดมีขนาดที่เท่าๆกัน ไม่มีอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ไปกว่ากัน อันนี้ก็เป็นความกลมกลืนด้วยลักษณะผิวครับมีพื้นผิวที่ เหมือนกัน นะครับ ต่อไป เป็นประเภทสุดท้ายนะครับขององค์ประกอบงานศิลป์นะครับก็คือความขัดแย้งนั่นเองนะครับความขัดแย้งก็คือหมายถึงนะครับการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้เกิดความนะครับตัดกันหรือขัดแย้งกันนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้นะครับมันเหมือนกันนะครับ เมื่อดูไปแล้ว มันจะดูกลมกลืนกลมตาหน้านะครับสนใจหน้าตื่นเต้นนะครับมีการนำองค์ประกอบทัศนธาตุอะไรต่างๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งสีนะครับมาใส่ในผลงาน นะครับให้มันดูกลมกลืนนะครับให้มันดูตัดกันขัดแย้งกันนะครับอย่างรูปภาพที่เขา ยกตัวอย่างให้มานะครับมีการตัด รูปร่างรูปทรงนะครับมีการขัดแย้งกันนะครับในลักษณะต่างๆแล้วก็มีการเล่นสีที่ตัดกันนะครับในแต่ละรูปภาพอาจจะมีหลากหลายสีที่ขัดแย้งหรือว่าตัดกันนะครับ อันนี้ก็คือการ ประเภทของ นะครับองค์ประกอบการศิลป์ด้วยความขัดแย้ง นะครับก็จบไปนะครับ ก็มีอยู่ 5 ประเภทด้วยกันนะครับที่ครูยกตัวอย่างมา อันนี้ก็เป็นความขัดแย้งด้วยขนาดอย่างรูปแตงโม ครึ่งรูปกับ รูปแตงโม1ซีกนะครับก็ตัดกันดูเห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นการขัดแย้งด้วยสี ขัดแย้งด้วยสีเดี๋ยวครูขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะครับ นักเรียนครับก็จบไปนะครับเกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับครูก็จะสรุปได้ว่านะครับ การจัดองค์ประกอบศิลป์ก็มีอยู่5ประเภทด้วยกันนะครับแต่ละประเภทก็จะมีประเภทที่แยกย่อยไปนะครับให้นักเรียนไปย้อนดูวิดีโอนะครับที่คุณครูสอนนะครับครูก็จะสรุปได้ว่า องค์ประกอบของศิลป์ก็จะมีอยู่5ประเภทหนึ่งนะครับประเภทเอกภาพ2นะครับความสมดุล3จุดเด่น4ความกลมกลืนแล้วก็5ก็คือความขัดแย้งนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ โดยคำสั่งก็คือให้นักเรียนวาดภาพการจัดองค์ประกอบศิลป์ที่มีการจัดองค์ประกอบภาพแบบการจัดความสมดุลนะครับ ตามภาพที่ครูกำหนดให้เลยนี่นะครับ ตามภาพตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ ด้านหลังครูเลย นะครับ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะครับ ส่วนนะครับ เดี๋ยวครูจะนำไปแปะไว้ท้ายคลิปให้อีกทีนะครับสำหรับแบบฝึกหัด นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีสำหรับวันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ